ตรงนี้ไหม ถ้าพี่น้องอยากอยู่ช่วยกรุณาลงมาหน่อยนะคะ เพื่อเป็นแรงใจให้กับพวกเรา
ชาวบ้านชุมชนแฟลตดินแดงยังคงคัดค้านนโยบายการทุบแฟลตในปี 2559 ของการเคหะแห่งชาติ รวมถึงแผนพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยจากอาคารสูง 4 ชั้น เป็นอาคาร 25 ชั้น และ 35 ชั้น พร้อมปรับภูมิทัศน์ใหม่ ทดแทนอาคารเก่าที่มีอายุกว่า 50 ปี นี่เป็นโครงสร้างอาคารที่พักที่อยู่อาศัยของชุมชนแฟลตดินแดงแห่งใหม่ 25 ชั้นครับ หลังจากที่การเคหะแห่งชาติมีแนวคิดที่จะทุบอาคารเก่าออกเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาสภาพที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านหลายครัวเรือนนั้นยังคงออกมาคัดค้านครับ แม้ว่าตัวแทนของชาวบ้านจะเข้าพูดคุยกับภาครัฐแล้วหลายครั้ง แต่แนวทางการก่อสร้างที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะยังมีความคิดวิตกกังวลของชาวบ้าน อย่างเรื่องอัตราค่าเช่าที่แพงขึ้น หรืออาจจะทำให้วิถีชีวิตของชาวแฟลตดินแดงได้รับผลกระทบ
จะดำเนินการทุบแฟลตดินแดนภายในสิ้นปี 59 คุณทราบไหมครับ คุณพูดมาเนี่ยชาวบ้านเขาตกใจ ถ้าเกิดช็อกตายใครจะรับผิดชอบ คุณตอบหนังสือผมยังที่ผมไปร้องเรียนที่สำนักนายกอ่ะ คุณยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลย แล้วคุณก็มาบอกว่าเขาเห็นดีด้วยกับโครงการอะไรอ่ะ ดีตรงไหน สวนหย่อมมีผมไม่ได้นอนข้างล่าง ผมนอนบนห้อง คุณทำห้องเสร็จแล้วตัวอย่างทำไมไม่เปิดให้เขาดู เดือนพฤศจิกายนนี่เดือนอะไร เปิดเปิดปิดปิด
ค่าเช่าห้องปัจจุบันมีราคาตั้งแต่ 300 ถึงหลักพันบาท ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาปีที่เจ้าของห้องเข้ามาอยู่อาศัย ขณะที่ลุงรัชเลิกและคุณป้าศาสิกมลเข้ามาอยู่แล้วกว่า 40 ปี ค่าเช่าจึงอยู่ที่ 450 ถึง 600 บาท ซึ่งทั้งคู่เห็นตรงกันว่า ราคาเช่านี้เหมาะสมกับคนที่มีรายได้น้อย และไม่เห็นด้วยที่จะมีการทุบแฟลตเพื่อสร้างใหม่ เพราะจะทำให้ราคาเช่าสูงขึ้น
ช่วยผู้มีรายได้น้อยอยู่ คือการเคหะเนี่ยแฟลตเนี่ยคือเขาสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเท่านั้นนะฮะ เขาไม่ได้ให้ผู้มีรายได้มากอยู่ แล้วจะไปสร้างคอนโดแล้วไปเอาคนอื่นเข้ามาเช่ามาอยู่เนี่ย ผมอยากจะเรียนถามเนชั่นช่วยผมหน่อยเถอะครับ
ส่วนกลางเราไม่รู้เท่าไหร่ต่อเดือน แล้วเราจะเอาที่ไหนอ่ะ เราแก่แล้วตอนนี้เรา แก่แล้วกว่าจะอยู่แก่นี่ก็ดิ้นรนมันไม่เท่าไหร่ละ แก่มาแล้วก็ ยังไม่ทันจะตายใช่ไหม ดิ้นรนอีกแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
กรมประชาสงเคราะห์ตั้งต้นสร้างแฟลตดินแดง 64 อาคารเมื่อปี 2506 ต่อมาในปี 2516 การเคหะแห่งชาติเข้ามาดูแลและก่อสร้างเพิ่มอีก 30 อาคาร รวมมีห้องพักมากกว่า 9,000 หน่วย ปีนี้การเคหะแห่งชาติมีแผนจะทุบแฟลตเก่าออกเพื่อสร้างอาคารใหม่ 25 ชั้น ตามนโยบายพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยกำหนดอัตราค่าเช่าของผู้เช่ารายเก่าไม่เกิน 1,500 บาท หรือคิดในราคาขายไม่เกิน 600,000 บาท เพื่อลดผลกระทบของผู้อยู่อาศัยเดิม แต่ปัญหายังไม่จบเมื่อชาวบ้านหลายครัวเรือนยังไม่เห็นด้วย สุทธิพงศ์ศรีอักษรถ่ายภาพ ธินภพพันธนาม เนชั่นทีวี รายงานครับ